สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดต IG ของคุณแม่แอฟ ทักษอรอีกแล้วนะครับผมหลังจากครั้งที่แล้วเนาะเราได้อัปเดตกันไปละ วันนี้ครับจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ โอ้ยนี่ไงครับเพื่อนๆเป็นยังไงล่ะครับ ภาพเซตนี้ต้องบอกว่าเลอค่ามากๆครับท่านผู้ชมครับ มาดูรูปนี้กันเลยดู คุณรู้ไหมคืออะไร น่าจะเป็นตุ้มหูนะครับที่คุณแม่แอฟ น่าจะเป็นการโปรโมทของคุณแม่แอฟแน่ๆครับเนี่ย ดูสิ เลอค่ามากครับ นี่น่าจะเป็นไข่มุกนะฮะ กับทองหรือเปล่า นี่ฮะโอ้ยสวยมากครับสวยมากครับ เป็นไงครับ ลองดูรูปนี้ครับมีรูปเด็กน้อยด้วยครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่ภาพนี้อู้ยใครเป็นคนถ่ายนี่ แสงสวยมากอะบรรยากาศสวยชุดที่คุณแอฟใส่ไปนี่เข้ากับสถานที่มากๆเลยฮะ ร้านอะไรอะแพ็คเชอร์เหรอพาเชอรี่เหรอ โอ้ดูน้องคนนี้สิ น้องน้อย ดูอันนี้ นี่เป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ยินดีด้วยค่ะโซฟี่เพื่อนรักเก่งมากเป็นเพื่อนกันครับ เป็นเพื่อนกับแม่แอฟเหรอ คนนี้เพื่อนเป็นเพื่อนกับแม่แอฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ โอ้ยคุณดูดิ เดี๋ยวแป๊บนะ โอ้คุณดูดิเห็นไหม เป็นไข่มุกหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ตรงเนี้ยสวยมากเนี่ยทองเนี่ย ดูตรงนี้ดิ เป็นทับทิมหยกเหรอหรือว่าไง คุณแม่แอฟนะครับได้แคปชั่นว่าในที่สุดก็มีไปดูเนี่ย ในที่สุดก็มีคอลเลกชันเครื่องประดับของตัวเองแถมวางขายแล้วที่นี่ฮะ บาร์เจเนโรนิวยอร์กใครสนใจเข้าไปดูกันได้ที่นี่ฮะแอดพาริชานะคะ สวยมีเสน่ห์ เพราะว่าทุกชิ้นมีเอกลักษณ์ของตัวเอง One of a King One of a King คืออะไรหนึ่งเดียวเหรอ จริงๆคุ้มค่าที่เพื่อนรักทุ่มเทภูมิใจ ในตัว ฟี่มากค่ะโซฟี่ คุณโซฟี่นะครับคนนี้คือคุณโซฟี่นะครับเพื่อนๆ แต่รูปแต่อันเนี้ยรูปเนี้ยสวย เนี่ยตุ้มหูอ่ะ แต่ผมคง <laughs> ไม่รู้ดิดูดิ เพื่อนๆกล้าใส่ไหมอะถามแค่นี้อะ ไม่รู้อะ ถ้าเป็นผมเป็นผู้หญิงผมคงไม่กล้าใส่ครับ มันสวยเกิน นะโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ นี่ครับ ก็หลังจากคลิปแล้วได้อัปเดตเซตนี้ไปนะครับผมก็มีที่มาของกระเป๋าใครอยากจะดูก็ไปดูได้ที่รายละเอียดของวิดีโอนะครับ ไม่ก็กดที่เครื่องหมายข้างบนนี้เลยนะ เครื่องหมายตกใจนี่